อันนี้ครับเดี๋ยวสอนมายากลอย่างง่ายนะครับผม เรามีไม้สองอันนะครับ
ค่ะ
วางไว้เราวางไว้นะครับ
ครับ
ตอนนี้มีไม้สองอัน
ครับ
มือเราจะไม่มีไม้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเริ่มต้นที่หนึ่งเรามือทาบไว้อันหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็หยิบมานะครับ ใส่ไปฟุบ
ครับ
หยิบ
ครับ
ทีนี้เราก็หยิบอีกอันหนึ่งนะครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ครับเป่าเป่าครับ
ทู
นี่นะครับร้อยมันอยู่ตรงนี้ครับสองอันนะครับ
ว้าวยังไงวะ
เดี๋ยวจะมาเฉลยเลยนะครับ จะมาเฉลยให้ฟังนะครับอ่ะ
ครับ
มาเดี๋ยวเฉลยนะครับ นี่จะเป็นเฉลยนะครับ
ครับ
เรามีไม้สองอันนะครับเราก็มือทาบไว้นะครับ
ครับ ครับ
เวลาเราหยิบนะครับ
ครับ
เราหยิบปุ๊บไม้จะอยู่ในมือเราอย่างนี้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเราเอามาใส่
ครับ
แต่เราไม่ได้ใส่จริงนะครับ ยังอยู่ที่เดิมเราก็กำไว้นะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้เราก็หยิบ
ครับ
แล้วเราก็โชว์
ครับ
สองอันฝั่งนี้ก็ว่างเปล่านะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับ
แอบตบมือตบมือ
จบไปแล้วครับ
แปะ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 